สวัสดีครับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้จะพาเพื่อนมาเปลี่ยน เสาเข็มจักรเย็บผ้านะครับ คือเสาเข็มจะมีสอง สองแบบนะครับ แบบตัวนี้รูใหญ่กับรูเล็กนะครับ นี่รูใหญ่ แบบนี้จะใส่เบอร์เข็มตูดใหญ่แบบนี้ ถ้ารูเล็กนี้จะใส่เข็ม เบอร์ ดี บี เนี่ยครับผม แบบตัวนี้จาก เอฟ ดี บี ใส่ใส่รูเล็ก สาเหตุที่จะเปลี่ยนก็คือตัวนี้มันน็อตมัน ไอ้น็อตตัวนี้ยึดมันยึดเข็มเนี่ยมันหลุด เข็มมันชอบหลุดขันแน่นแล้วเข็มมันก็ยังหลุดอยู่ดี มันเป็นเพราะไอ้รูเนี่ยตัวนี้ น็อตมันขันไม่แน่นมันหลวมมันเสียนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเสาเข็มออก ซึ่งเสาเข็มเราก็ใช้มานานแล้วมันก็ เริ่มจะเสียแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนเลยดีกว่า เอามาดูวิธีเปลี่ยน กันก่อนนะครับ ถอด น็อตตัวนี้ออกมาก่อน น็อตที่ยึดเข็ม จากนั้นให้เอาปลอกตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าไม่เอาปลอกตัวนี้ออกนี่มันจะ เอาเสาเข็มออกลำบากนะครับ พอเรา เวลาออกเราต้องถอดถอดขึ้นข้างบนมันจะง่ายกว่า ถ้าขึ้นข้างบนนั้นมันจะติดปลอกตัวนี้ จะออกยาก เก็บไว้ให้ดีนะครับ จากนั้นก็มาถอดฝาตัวนี้ออกครับ จะมีอยู่น็อตอยู่สามตัว ซึ่ง จะตั้งวิธีตั้งโรตารีตั้ง ได้กระโดดเนี่ยถ้าเสาเข็มตั้งไม่ได้ โรตารียังไงก็ตั้งไม่ได้ครับ ถ้าเสาเข็มมัน ตั้งไม่ถูกต้อง หลักๆก็คือเสาเข็มเนี่ยต้องตั้งเสาเข็มไม่ได้เสียก่อนถึงจะตั้งโรตารี ทำความสะอาดก่อนเสร็จก่อน เห็นแหนไหมตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามา น้ำมันมันจะล้นอยู่แถวนี้ สาเหตุเกิดจากอะไรพี่เขาถามมา ก็คือเนี่ยจะมีฝุ่นมีอะไรไปอุดตันไม่ให้น้ำมันมันไหลกลับ ลงไปในถังนะครับ ก็คือมันจะอุดตัน ต้องทำความสะอาดเช็ดเอาฝุ่นออก วิธีเปลี่ยนของเราก็คือเอาเอาตัวนี้ออกก่อน ยางตัวนี้ จากนั้นให้มาขันน็อตตัวนี้ ลืมไปเลยว่าต้องเอาเข็มออกให้เพื่อนดูก่อน เข็มนี้ผมได้ เพราะว่าน็อตน็อตตัวนี้มันเสียใช่ไหมครับ รูรูตัวนี้มันเสีย ผมก็เลยเอาด้ายยัดใส่ มันจะไม่หลุดนะครับ ถ้าเอาด้ายยัดใส่เนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดูก่อน ถอดมันต้องใช้ครีม เวลาเอาเข้าก็ต้องใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมหนีบแล้วก็หมุนหมุนหมุนค่อย ดึงออกข้างล่างนะครับ เนี่ย ออกมาได้ก็คือผมอาจจะเอาด้ายตัวนี้ ให้เพื่อนยัดเข้าไป ก็คือวิธีถ้ามัน ถ้าน็อตขันไม่ขันแล้วมันยังดูดอยู่ให้ทำวิธีแบบนี้นะครับ เอาเส้นด้ายมาแบบนี้ ไปยัดเข้าไปในรูก่อน รูเสาเข็มเนี่ย จากนั้นเอาเข็ม ใส่ตามเข้าไป ต้อง ใส่ให้มันถูกด้านก่อนนะครับ วิธีแก้ไข แบบนี้ตอนที่เรายังยังไม่ได้ซื้อมานะครับ มันยังยังไม่ได้ซื้อเสาเข็มมาเปลี่ยน วิธีแก้ไขก็คือจะแบบนี้ก่อน
มันไม่มีน็อต มันไม่มีน็อตเหรอ
น็อตมันมันไม่แน่นขันไม่แน่นนะมันเสียรูมันเสีย ก็คือวิธีแก้ไขก็คือแบบนี้ก่อนให้เอา ด้ายยัดใส่แล้วก็เอา เนี่ย ถ้าเราใส่ได้วันนี้เราต้องไม่ไม่จำเป็นต้องใส่น็อตตัวนี้ก็ได้ นี่ไม่ต้องจำเป็นต้องขันก็ได้เพราะว่ามันจะแน่นเลยนะตัวนี้ มันจะไม่หลุดเลย ในกรณีที่ตัวนี้มันเสียนะครับเนี่ยมาถ่ายฝั่งนี้ ไอ้รูเข็มตัวนี้มันเสียเนี่ย ตัวนี้ก่อนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้มันเสียใช่ไหมครับเนี่ยมัน หมุนแล้วขันน็อตขันน็อตไม่ไม่อยู่ไม่แน่นนะ ก็เอาได้นี่ยัดเข้าไปเลยมันจะไม่หลุดนะครับ ก็วิธีออกคือเหมือนเดิมเนี่ยต้องใช้ต้องดึง ใช้คีมดึงออก เนี่ย ได้แล้วก็ ได้นี่ออกมา ดูวิธีแก้ไขแล้วนะครับก็คือทีนี้เรามาเปลี่ยน ขันน็อตตัวนี้ออก มันไปข้างบนนะครับ ตัวนี้ออกก่อนดีกว่า มีสายน้ำมันอยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ ลื่น นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยมันจะ เวลาเย็บจะอืดๆหน่อยนะครับตัวนี้ ตัวนี้รูเล็ก ส่วนตัวนี้ รูใหญ่กับรูเล็กเห็นไหมครับ นี่จะใส่เข็มตูดใหญ่นี่ใส่เข็มตูดเล็ก ทีนี้เราก็มาเปลี่ยน ไหนนะตัวนี้ ก็จะเขียนว่าดูเล็กนะครับตัวนี้
รูเล็กสำหรับจักร
บางรุ่นก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีขีดไม่ใช่ตัวเลขจะมีขีดขีดขีดไว้ เพื่อที่เราจะตั้งง่ายเวลาเราตั้ง เสาเข็มอะไรเนี่ย ใส่ให้ตรงนะครับตัวนี้ ต้องใส่ตัวนี้ด้วย ลื่นเลยตัวนี้ ตัวนี้จะอืดๆหน่อยตัวนี้ จากนั้นให้เพื่อนล็อกไว้ก่อนนะครับ ล็อกน็อตตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่มีขีด ถ้ามีขีดนะสามารถตั้งตัวนี้เลยเนี่ย จะมีขีดเนี้ยให้มันตรงกับบูทตัวนี้ เนี่ยเพื่อนๆตัวนี้ นี่คือบูท ถ้ามีขีดนะก็เอาขีดขึ้นมาใส่ตรงบูทตัวนี้เลย ปรับระดับได้เลยตัวนี้ แต่ตัวนี้มันไม่มีขีดขีดให้เรา เราก็ต้องล็อกไว้ก่อน ซึ่งวิธีตั้งนี่ก็คือ จะละเอียดหน่อย ตั้งเสาเข็ม ถ้าตั้งเสาเข็มไม่ได้ ตั้งโรตารียังไงก็ไม่ได้ครับ ถ้าได้ขาได้กระโดดยังไงก็กระโดดอยู่ดี ล็อกไว้ก่อน จากนั้นก็ใส่เข็มไว้ก่อนนะครับ เอาปลอก เอา เอาปลอกตัวนี้ใส่ด้วย เพราะว่าใส่แล้วก็ต้องเอาปลอกตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน ต้องหาที่ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเสร็จแล้วยังไม่พอเพื่อนๆต้องมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะผม หันมาทางนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เฉพาะน็อตจะยึดเข็มไว้นะครับ ให้มันตรงกับรูตัวนี้ ลองเอาใส่เข้าไปก่อน ต้องดูว่ามันตรงดีหรือเปล่า โอเค ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย งั้นก็หันกลับมาเหมือนเดิมก่อน ต้องให้ตัวนี้มันมาอยู่ ด้านหน้านะครับ รูตัวนี้ ให้ตรงกับเราเลย ใส่เข็มเข้าไป เข็มแต่ใส่ ดี บี เบอร์สิบหกก่อนนะครับ เพราะว่ามีเบอร์สิบหก แล้วแต่เพื่อนๆเย็บเบอร์ไหนก็ใส่เบอร์นั้นนะครับ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบ หก นั่นละ ทีนี้เราดูวิธีตั้งนะครับ ตั้งเสาเข็ม นี่เห็นไหมเราจะหมุนหมุนไม่ได้ เพราะว่า ตัวนี้มันสั้น มันมันซนนะซนกับบูทแล้วตัวนี้ หมุนไม่ไปแล้ว เราก็ต้อง ขยับลงมาอีกนิดนึง ขยับเสาเข็มลงมา ยังหมุนไม่ได้อยู่ ขยับลงมาอีก โอเค หมุนได้นะ ล็อกไว้แน่นๆก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีตั้งก่อนนะครับ เรื่องวิธีตั้งเพื่อนๆเห็นเข็มใช่ไหมครับ เข็มมันยังมันยังสั้นเกินนะครับเนี่ยก็คือวิธีตั้งก็คือ เอา หมุนลงมาให้สุด หมุนลงมาให้สุดก่อนนะครับ หมุนเข็มลงมาให้สุดก่อนแบบนี้ สุดแล้วใช่ไหมครับมันกำลังจะขึ้น ถ้ามันเข็มยังไม่โผล่ก็คือให้ขยับเข็มลงมาอีก ก็ขันน็อตตัวเดิม ขยับเข็มลงมาแบบนี้นะครับ <coughs> ขยับเข็มลงมาให้ ให้รูเข็มมันโผล่โผล่ถ้วยโรตารีนะครับ นิดนึงเออโผล่ขึ้นมาเยอะๆเลย เดี๋ยวผมจะบอกอีกที แล้วก็ล็อกไว้ก่อน <coughs> ก็คือแบบนี้นะครับ แล้วเข็มที่ถอดออกมา นี่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือถ้วย ถ้วยโรตารีนะครับแบบนี้เวลาเข็มลงมานี่นี่เข็ม เนี่ย ให้เข็มรูเข็มมันโผล่มาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้เอาเอาขีดตัวนี้เป็นหลักเลยเนี่ย ใต้ฐานตัวนี้เนี่ย หลักแล้วก็เข็ม ให้รูเข็มมันโผล่ลงมาพอดีมันโผล่ไปเนี้ย ตอนเข็มมันสุดนะครับตอนเข็มมันจะขึ้นนะครับ เนี่ยมันโผล่ลงมาแบบนี้ก็คือวิธีตั้ง ตั้งเสาเข็ม ถ้าตั้งเสาเข็มได้โรตารีก็ตั้งไม่ยาก เสาเข็มมันยาวเกินไป โอ้ต้องขยับขึ้นไปอีก หมุนดูว่ามันไม่ชนโรตารีแล้วก็คือใช้ได้นะ นี่คือวิธีตั้งเสาเข็มนะครับส่วนวิธีตั้งโรตารีผมก็ได้ลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆตั้ง เสาเข็มได้แล้ว ได้ได้ยังกระโดดอยู่ หรือว่าอะไรก็ต้องตั้งโรตารีแต่ถ้าตั้งโรตารีได้แล้วได้ยังกระโดดก็คือมาดูเสาเข็มตัวนี้นะครับวิธีตั้ง เสาเข็มตัวนี้ ถ้าตั้งสองอย่างนี้เสร็จก็คือจักรจะโอเคเลย วิธีตั้ง คือเรียบร้อย เอาตัวนี้ใส่ก่อน ไหนที่เอาออกมา ไปไหนแล้ว
อยู่ในฐานเนี่ย
หล่นลงมา หล่นไหน
หล่นหล่นลงข้างล่าง หล่นลงข้างล่างนี่นี่
ตัวนี้ก็คือจะเป็นสายของน้ำมันเอาไว้ เวลาเสาเข็มมันลงขึ้นลงจะได้ดูดซับน้ำมัน ตัวนี้ก็คือให้มันตรงกับตะขอตัวนี้นะครับเข้าให้ตะขอตัวนี้มันเข้ากลางตัวนี้ ถ้ามันไม่เข้ามันจะเบียดมันก็จะเสียงดังถ้ามันเบียด ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หมุนดูก่อน สังเกตตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันไม่โผล่แล้วก็คือโอเคแล้ว จากนั้นเอาตัวนี้ใส่เหมือนเดิม ใส่น้ำมัน แล้วก็คือหยอดน้ำมันใส่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมันหยอดเพื่อจะให้เสาเข็มไม่อืด แบบนี้ก็คือโอเคเรียบร้อยแล้ว เสียงแก๊กๆแบบนี้ก็คือ หนึ่งโรตารี่มัน หลวม นี่วิธีตั้งก็คือหนึ่ง ปอกตัวนี้มันมันไม่มาโซนบูทก็คือโอเคสองก็คือมันไม่ลงโซนโซนกับตีนผีเกินไป นี่ที่เสียงดังเมื่อกี้มันก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ ถ้วยตัวนี้มันหลวมมันเสียใช้งานนานเกินไปก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เวลาเย็บแบบไม่ได้เสียงดังแบบนี้แก๊กแก๊กแบบนี้ นี่ ยาวเนาะคลิปนี้ ฝากพี่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผม อ่าสำหรับคลิปนี้วิธีตั้งเสาเข็มวิธีเปลี่ยนเสาเข็มก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม